สวัสดีครับ สวัสดีนะ ต้าหนอนพี่เซฟพี่อู๋กำลังไลฟ์เหมือนกัน เมื่อกี้ผมขอขึ้นไปแล้วพี่เขาไม่เห็นหรอก ก็เลย มาไลฟ์เองเลย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณลงรูปแกงผมมากครับ
ไม่เดี๋ยว ยังไงก็ต้องเปิดเผยอยู่แล้ว
เปิดเผยว่า
เปิดเผยรูปไง
อ๋อ
เป็นไงบ้าง หนุ่มญี่ปุ่น
ว่าไงน้องมือเปียโน
เล่นกีตาร์ด้วยเท่จัง
เทไม่เท่าน้องแพทหรอกครับดีดเปียโน
อุ้ยเขาบอกคือหกคนไลฟ์พร้อมกันจะดูยังไง หกคนเลยเหรอใครบ้าง
จริงปะ
มีพี่อู๋พี่เซฟแล้วหนึ่ง
อืม แอบแวะเข้าไปดูมา
ครูพีบอกว่ายังไง
ไงล่ะครับครู นักดนตรี ครูพี่บอกนักดนตรีเขาคุยกันนะแพท ผมไม่ใช่นักดนตรีครับผมเป็น produce น้องแพท ยอด
โปรดิว พี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่คอนโด มาเปล่า
ฮะ
มาเปล่า
อาทิตย์หน้า
พรุ่งนี้ไม่เรียนเหรอนอนดึกอ่ะ
มีเราไปงานไง
เออใช่ เราไปงาน
อ่า
ทุกคนมาด้วยนะครับ
นะครับ วันที่11พรุ่งนี้
เมื่อวานไม่ได้ถ่ายรูปด้วยเลยอะ
จริง เมื่อวานพี่รีบกลับอ่ะ
แล้วสรุปเมื่อวานเลิกกี่โมง
2 ทุ่ม
อืม
พี่กลับไปทุ่มครึ่ง แต่รถติดมากเมื่อวานรถติดจริง
จริงพี่ต้องนั่งมอไซค์กลับ
ฮะจริงเหรอ
ใช่ เพราะว่าบ้านพี่อยู่แถวนั้นไง
อ๋อ อืมอืม ดีอ่ะ เฮ้ย ดูแฮทเหรอ
อืม
แฮทรีบได้เหรอ
อะไร แพ้
ปะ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  เก่งมากขอบคุณครับ เก่งทุกคนเลย
ขอบคุณครับ
แต่ไม่ชินเลยอ่ะ แบบปกติต้องรอทุกอาทิตย์ที่จะมาดู อาทิตย์
จริง
หน้าจะไม่มีละ
จบแล้วอะ
อืม แต่อาทิตย์หน้ามีกี่หมื่นฟ้าแทนแต่ว่ากี่หมื่นฟ้าไม่มีพี่หลิว
เข้ามาช้า
จริง
ไม่งั้นได้คู่กันแล้ว
อ่านฟิก เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
ไม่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 หรอกไทยไม่มีคู่
อ่าไม่มีใครคู่กันทั้งนั้นใช่ไหมท้าย
ใช่ใช่ เพราะว่าไทยแบบ ตลกขายขำไม่แบบ
อืม แล้วน้องแพทอ่ะ
ก็ขายขำเหมือนกัน
อ๋อ ไหนบอกเล่นไม่เป็นตัวเองไง
ไม่เป็น <laughs> ช่างมันช่างมัน พี่ฟังทุกประโยคเลยวะเนี่ย
อ๋อ ฟังดี
โอ้
อย่างนี้ใส่ใจนะ
อี
ไหนซักผ้าดิซักผ้าซักผ้า
เอิ่ม ผ่านเมื่อกี้ผมเห็นผมเห็นคอมเมนต์ว่า อ่านฟิก แพทเอ้ยริวแพทหรือยัง มีคนใส่
ไม่บอกหรอกครับ ชอบแพท
ใช่ครับแต่ว่า เคยเห็น นะเห็น
อืมอืมอืม
ถ้าแบบเราก็มี list อะไรกันอยู่ อืม
นอนกี่โมงอะแพท
นอน เนี่ย ลงน้ำก็ไปนอนแหละ
อืม
พรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนหรอพรุ่งนี้ไม่ได้ไปครับ
เด็กโดดเรียน
ไม่โดดอะไรพี่พาโดดพรุ่งนี้พี่ก็ไป
อ่า
พี่ริว
อืม
แล้วคิด ยังไงเอาเพลง Someone Someday แบบมีความหมายอะไรปะ
แล้วเราดีกว่า
อะ ทำไมไม่เล่า
เราอะ
เล่าเลย
พี่เหรอทำไมต้องเราซัมวันซัมเดย์
ใช่ ใช่ ทำไมเลือกเพลงนี้
ก็แบบก็เผื่อใครจะเป็น someone ของพี่ใน someday อะยอ
นี่เป็นติดดีกว่า
มี someone ยังอะครับน้อง
ยังไม่มี someone ครับ
โอ้นะ
แล้วพี่
แล้วทำไมเราต้องเอาเพลงจะบอกเธอว่ารักอะ
ก็ตามชื่อเพลงจะบอกเธอว่ารัก
อืม บอกเธอไหนอะ
โอ้ย คนดูพี่ริวเลย คน
ก็ถาม
ช่วยด้วย
ไงถามเฉย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ๆโอเคไม่พูดละอยู่เงียบ แล้วนี้ผมไม่พูดแล้วนะครับ
ทุกคน แบบบางคนคิดว่า บางคน คิดว่าเรา รู้จักกันเมื่อ4 ปีที่แล้วแล้วก็หายไปใช่ไหมแล้วก็กลับมาเจอในรายการแต่จริงๆมันแบบ แล้วก็ อยู่ด้วยกันมาตลอด4 ปี แล้วก็มีแบบบางช่วงที่ไม่ค่อยได้คุยบ้างใช่ก็เป็นช่วง ก่อนที่จะเข้ารายการนี่แหละที่แบบไม่ค่อยได้ติดต่อกัน
จริงครับ
ทุกคนก็รอ
น้องน้องงานเยอะ
ดู
ไม่มี
นิดนึง
เวลาให้พี่
เอ้ยเฮ้ย ผมก็รอดูวันเกิดพี่ริวเดี๋ยวผมจะแบบเอารูปแบบรูปตั้งแต่สมัยแบบ
โอ้โห
สมัยเทส <laughs> สมัยแบบ สมัยโควิด สมัยโควิด
แต่โควิด
เอารูปเอารูปตั้งแต่สมัยโควิดมาลงให้ดู
พี่ก็มีแพทไม่ใช่แค่แพทมี
พี่แต่พี่ต้องเลือกอันที่มันดีๆนะ
ดูก่อนไงว่าแพทแฮปพี่ใช้รูปอะไร
โอเค อืม อืมอืม เอานอนกี่โมงเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวจบไลฟ์ก็อาบน้ำนอนละเน่าปะยังไม่อาบน้ำ
ยังไม่อาบอีกเหรอ ไม่อาบดึกจัง
เพราะว่า
เหม็นเหม็นเหม็น
อาบน้ำก่อนนอนฝันดีนะครับ
เขาบอกอาบน้ำก่อนนอนยิ่งตื่น น้องริวนั่งหน่อยลูกเมื่อยแทน
ผมนั่งอยู่แต่ว่าแค่ แต่เมื่อยแขนครับทุกคนผมไม่มีที่ตั้งกล้องอะ
เอา ใช่ครับพี่ริวเกิดวันที่10 มกรา
ใช่ครับใช่ครับมันเกิดผมครับ แล้วน้องแพทล่ะ อีกต้องนาน
ไม่บอก เกิดไปแล้ว
ต้องนาน เออก็อีกต้องนานเนี่ย
อืม สวัสดีครับพี่นักกัน
สวัสดีครับพี่หลักการ ผมไม่ได้ทำอะไรน้องนะครับ
เอาเอาเอา
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ร้อนตัวซะละ
อ๋อหลับตัว
เนี่ยผมอาบน้ำแต่ผมเอาเสื้อยีนมาใส่
หืม
เสื้อยีนอาบน้ำแล้วแต่ใส่เป็นพิธี
แล้วเสื้อพี่อะยังอยู่ป่ะ
เสื้อพี่ยู
เสื้อเท็ดดี้
อยู่อยู่อยู่ โอ้ยโอ้ยรอหลุดเยอะไปละไม่เอาไม่เอา
โอเค รู้
เอิ่ม แล้วแบบ พี่ ชอบไหมเพลงรวม
ชอบนะ ก็ perfect match ดี
เออ เพลงแม
เออ
ผมก็ชอบ แบบ ติดหูมากเลย ฟังเพลงแล้วแบบติดหู
จริง ตอนแบบช่วงแบบ ช่วงได้ยินแรกๆอ่ะก็แบบเข้าหูแบบ ร้องทั้งวันเลย
เมื่อไหร่เขาจะลง YouTube
MV MV ยังไม่มีเลยเขาจะลงเหรอ
โอเคเดี๋ยวนะ อยากฟังละ ทำไมนี่เขิน อะไรนี่เอ้ยเขินอะไรกันครับ ก็คุยปกติ
จริงครับ
อืม
ใคร จีบกันไม่มี ไม่มีครับ ใช่ไหมแพท
ไม่รู้
ไม่มีนะครับไม่มีไม่มีเลย
อืม ป่ะพี่ เรา แบบ
ไปนอนไปน้อง
ถ้า
ดึกแล้ว
ถ้าแป๊บนึงถ้าอาทิตย์ไหนว่าง
อะไรนะ
พี่พาผมไปเหมือนเดิมนะถ่ายรูป
ได้ เดี๋ยวพี่พาเที่ยวเองน้อง
แถวไหนเอ้ย แถวบ้านพี่ไป
เออ เที่ยวเสร็จก็มานั่งเล่นต่อ
พี่ริว
ฮะ
เปล่า เปล่าเปล่าไม่มีอะไร อืม ตอนท่อนแพทในเพลงอุมปากิเลยเก่งมากครับ ฉากริวสะดุด EP 5ติดตา <laughs> เออพี่สะดุดอะไรอ่ะมดเหรอ
คือ มันเป็นผ้าใช่ไหมแล้วแบบ เขาผูกไว้แล้วพี่ก็เดินพี่เห็นแล้วว่าแบบมันเป็นผ้าผูกพี่ก็เดินใช่ไหมเดินแล้วก็ข้างหนึ่งก้าวข้ามไปแล้วอีกข้างหนึ่งมันไม่พ้นอ่ะแล้วพี่ก็หัวทิ่มเลย อันนั้นล้มจริงนะทุกคนล้มแบบ จุ่มเลย
เออ
ล้มตอนพื้นเลยอะ
การแสดง การแสดงหรือเปล่า
โห ถามถามพี่ๆได้เลย ไม่มีแสดงอ่ะอันนั้นอะ
อืม อืม โอเค เรานอนกันดีกว่า
ไป ไปไปเดี๋ยวไม่โตเด็กน้อย
พี่ด้วยพี่ด้วยพี่ห่างกับผมปีเดียวอย่ามา อืมอย่ามา
อืม เจอกันพรุ่งนี้ครับ
เจอกันครับ แล้วก็บ๊ายบายทุกคน
ฝันดีครับทุกคนนอนกันด้วยนะครับ
ขอโทษที่ไม่ได้อ่านนะครับพี่ริวชวนคุยเยอะ
โอ้ ไอจีผมบักอะมันไม่เห็นเม้นเลยอะ
อ๋อเหรอ
อืม
โอเคตอนนี้เขากำลัง ฝันดี บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ฝันดีครับ ฝันดีนะครับทุกคนบ๊ายบาย